Hello student, welcome to the class. Today we are going to sing a song. Good morning student. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆ คนเลยนะคะ วันนี้พบกับครูปอนนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนนะคะ จะมาให้ความรู้เด็กๆนะคะการทักทายนั่นเองค่ะเด็กๆ มีคำศัพท์การทักทายมาฝากเด็กๆ ทุกคนเลย แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ Are you ready? Yes, I am. Are you ready? Yes, I am. ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Let's go.
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around.
สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้า 1 2 3 แล้วหมุนไปรอบตัว
Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around.
สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือ ผงกหัว one two three แล้วหมุนไปรอบตัว
Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home.
สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา
ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูปอนนะคะ มีคำทักทายมาฝากเด็กๆ ทั้งหมด 3 คำนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ Let's go. คำที่หนึ่งนะคะเด็กๆ พูดตามครูปอนนะคะ Good morning. Good morning. Good morning แปลว่าอรุณสวัสดิ์หรือสวัสดีตอนเช้านั่นเองค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ และต่อมาคำที่สองนะคะเด็กๆ พูดตามครูปอนด้วยนะคะ Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่ายนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะเด็กๆ สุดท้ายเลยคือประโยคที่ 3 นะคะ พูดตามคุณครูนะคะ Good evening Good evening แปลว่า สวัสดีตอนเย็นนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะสำหรับวันนี้ครูปอนด์นะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆ ไว้เพียงเท่านี้ แต่เอ๊ะคลิปหน้าครูปอนด์จะมีอะไรมาฝากนั้น เด็กๆ ต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะสำหรับวันนี้ครูปอนด์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Goodbye ค่ะเด็กๆ